ทีมเร่งชุมพรครับเตรียมส่งสามสองหนึ่งไป
ทันหาทันหาบอลำ ไป
ณโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็น มงคลฤกษ์ ท่านท่านในอำเภอ ท่านอุดมเกียรติหงมาลาท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีณโอกาสนี้กับดิฉันท่าน ท่านอวยพรกับพวกเราและช่างบั้งไฟท่านผู้ชมทุกท่าน เรียนเชิญครับ
ขอนอบน้อม องค์พระพุทธองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวช สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับ นะครับที่มาร่วม ในวันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายนะครับเป็นวันจุดบั้งไฟซึ่ง มีบั้งไฟ นะครับที่มาจุดถวายองค์สืบสาน นะครับงานประเพณีดีงามให้คงอยู่คู่กับอำเภอพนมไพรและให้เกิดความยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปในในโอกาสนี้นะครับก็ขออวยพรให้การจัดงานนะครับขอพระบารมีนะครับของ องค์ พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวชนะครับ เจ็ดหกสี่ พระ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อพระเงินนะครับได้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้การจัดงานของเราเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความปลอดภัยนะครับพี่น้องมาเที่ยวชมงานก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีโชคชัยกลับไปทุกท่านทุกคนเทอญสาธุขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆครับ เทเวลา ขอหมายเลขสี่ ของคุณพ่อสวนอ่อนสาสามสองหนึ่งไป
สี่ เช็คยกสี่สี่ สี่ออกฟอกเสิร์ช
ฐานที่สี่นะครับ ลองนะครับฐานที่
ชื่อบอลำเนี่ย
เอาฐานที่สองครับฐานที่สามว่าไง สองหนึ่งไป นะ ขออนุญาตนะครับ ให้ให้ฐานที่หนึ่งว่างมาไฟไว้ก่อนนะครับเด้อล็อกล็อกล็อกก่อนครับเอาเอาต้องแดงขึ้นหัวหน้า
ครับผมเดี๋ยวเช็คข้อมูลแป๊บเดียว ธงฐานที่หนึ่งว่าไงครับ ฐานที่หนึ่งหลงจากหน่อยได้ปะ ได้นะได้นะปลอดภัยนะครับ ถ้าปลอดภัยผมจะปล่อยนะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสน ฐานที่สอง ของร้อยตำรวจ โก้ ไปทักคอไงพุ่นละ ไปทักบ้านเจ้าของพุ่นละ เพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ เป็นไปได้ให้ถอยลงนะครับถอยลงเลย ลิตูนเจ้าของได้เสียเสียได้เกิดว่ามันธรรมดาดิ ขันคุณผู้วิรชัยนี่เล่าสนใจก็ผ่าเหลืองอยู่ ระวังมาสิดอก โอ้พี่คุณผู้วิรชัยก็มาเก็บไปเต็มอีกก็นี่ ฐานที่สามเบอร์
เบอร์สองหกนะครับ วัยรุ่นพนมไพร
นัมเบอร์สองหก
เทียนทองชาบัว
วัยรุ่นพนมไพร เทียนทองสาบัว เป็นคู่ตัวหมอนี่คนบันกระยอม ดอนหาดเท่านี้ละ วัยรุ่นสาบัวนี่ ถ้าพร้อมยกธงนะครับเราจะดูที่ธงของท่าน ผลกำลังมาเด้อพี่น้องมาเนี่ย ผมมือปืนนี่คือแม่นแท้ท่านผู้กอง บอกเลขนี่เป็นอย่างเนาะ
บนเวทีเราก็ขอขอบคุณท่าน พัฒนาพัฒเจริญศักดิ์ ท่านรอง การท่านรองนายกเทศมนตรีพนมไพร เป็นส่วน
ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง ฐานสองบอกว่าได้ไหมบ้างโอเคนะ ลำดับต่อไปเรา
ยัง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 
ว่า
ยกที่โบกมือแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเลยมันจะมา
ผมจะดูที่ธงนะครับเพราะว่า ธงเขียวขึ้นแสดงว่าพร้อมนะครับถ้าธงแดงขึ้นอยู่ไม่พร้อม ฐานที่หนึ่งยกธงเขียวนี่
ช่วยกันช่วยกัน
เออฐานที่หนึ่งเขาพร้อมแต่ฐานที่สองยังไม่พร้อม เออตกแต่งอยู่ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเหตุเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
เช็ค one two three เช็คเช็คเช็คสามสี่ห้าทดสอบ
นี่เป็นนอกเลย
ทดสอบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ความพร้อม
ทดสอบ test
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า ฐานที่สี่บอก ฐานสาม แจ้งข้อมูลครับ ฐานสามหมายเลขอะไรครับ ท่านมีท่านมีกับยูหันสักก้อน ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สามของคุณครูเทียนทองสาบัววัยรุ่นพนมไพร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
เทศบาลตำบลพนมไพรขอเต็นท์นะครับ ร่างทำเต็มทีด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เปียกหมดแล้วครับเอกสารก็เปียกแล้ว
เนาะเป็นตาลิโตนสร้าง
แม่นครับคันว่ามีก็ไปขอไว้ไว้ก็ได้นะครับขอไว้ไว้ก็ได้เต็นสองเต็นก็ได้ครับ
จะมันยากจะมันสร้างครับผู้วีรชัยจะเป็นหัวหน้าดิ หัวหน้าต้องรับผิดชอบนะครับบอแม่ไหนมาว่าตากฝนได้ดิ
คันไว้ไว้ขึ้นมาตะบนนี่ไล่สดออกหลายเด้เอาไว้ตั้งเต็นก็ได้ครับ
เออ
ทดสอบสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ครับมาโดนเติมแล้วนะครับกติร้อยฟ้าขอรายงานตัวครับเก้าวินาที ฐานจุดที่หนึ่งจากค่ายเทพเวลาหมายเลขสี่สิบสองของคุณสิริศักดิ์นะครับ
โดยทดสอบ
หนึ่งร้อยยี่สิบสองวินาที ฐานที่ ห้า จากค่ายเทพนม ของร้านหีบเหล็กชุมพรครับหมายเลขสามสิบสาม สองร้อยสิบวินาที
โดยครับ
แป๊บนึงครับฐานที่สี่จากค่ายเทพเวลา ฐานที่หนึ่งหมายเลขสี่จากค่ายเทพเวลาของคุณสวนหอมสาสามร้อยสี่สิบวินาที ฐานที่สี่หมายเลขห้าสิบเอ็ดจากค่ายสิรินภา ของคุณจารุพัฒน์พานิชพันธ์หนึ่งร้อยพอดี ฐานที่สองหมายเลขสามสิบสามเบิกฟ้านครแจของร้อยตำรวจตรีใน ชัยบูรณ์ห้าสิบเจ็ดวินาที ฐานที่หนึ่งหมายเลขสามสิบสองจากค่ายเทเวลาของคุณมาลี ชนะ ชนะมัจฉานะครับเวลาได้สองร้อยห้าสิบวินาทีเชิญความรายการครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่งแจ้งข้อมูลครับ
Number หนึ่ง
Number โอ้ยไม่ก็ได้เนาะ
เออเออเรียงทอง
หมายเลขหมายเลขครับบอกหมายเลขเลย
Number
ฐานที่สอง ข้อมูลครับ Number สอง เบิกฟ้านครแก ของ นางสาว
นางสาวสบายทอง
สบายทองบุญวิชัย วิศวกรการบิน เอมิเรตแอร์ไลน์โอ้ โหดเลย บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน ขออนุญาตขออนุญาตโอ้ยจะเป่าให้กันนะเนี่ย โอ้ย เราจะจุด บั้งไฟล้านฐานที่สองของน้องของนางสาวสบายทองบุญวิชัย วิศวกรสายการบินเอมิเรตแอร์ไลน์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ล่าง บั้งไฟล้านนะครับ บุญวิชัยนี่สงสัยทั้งบ้านสะแก้วบุญละ ท่านไทยบ่ผิดนี่เป็นลูกของคุณทองใสบุญวิชัยมั้งนี่ แม่นบอพ่อใหญ่หำ <laughs>
ว่าบั้งไฟล้านขึ้นใกล้เคียง